เรื่องเล่าเก่าๆในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ มันมักจะมีบทเรียนบางอย่างซ่อนอยู่เสมอเลย และวันนี้เราจะมาสำรวจหนึ่งในตำนานที่ทรงพลังมากๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอำนาจ ความทะนงตน แล้วก็ผลลัพธ์ที่ตามมาแบบที่ใครก็คาดไม่ถึง ทีนี้เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆคำถามหนึ่งนะครับ คือมันเป็นไปได้ไหมที่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆ จะกลายเป็นภัยต่อตัวเองซะอย่างนั้น คำถามนี้แหละครับที่จะเป็นแก่นของเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะมาคุยกัน เอาละครับ เรื่องราวของเราเนี่ยจะย้อนกลับไปที่ชนเผ่าหนึ่งที่ชื่อว่าอาร์ตครับ พวกเขาคืออารยธรรมที่รุ่งเรืองขึ้นมาอย่างน่าทึ่งเลยนะ หลังยุคน้ำท่วมโลกของศาสดานูไปแล้ว ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มชนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเพียบพร้อมทุกอย่างจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเรื่องความมั่งคั่งอำนาจที่ไม่มีใครเทียบได้ หรือแม้แต่ร่างกายที่แข็งแกร่งกำยำเป็นพิเศษ แต่ก็นั่นแหละครับ ท่ามกลางความสำเร็จทางโลกทั้งหมดเนี่ย พวกเขากลับหลงลืมสิ่งสำคัญที่สุดไป นั่นก็คือความศรัทธา แล้วก็หันไปบูชารูปปั้นแทน การกระทำแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชีริกครับ พูดง่ายๆก็คือการตั้งสิ่งอื่นขึ้นมาเทียบเคียง หรือบูชาควบคู่ไปกับพระเจ้าองค์เดียวนั่นเอง และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่กำลังจะทำให้อารยธรรมที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งนี้ต้องสั่นคลอน และท่ามกลางความมืดมนทางความเชื่อนี้เองครับ พระเจ้าก็ได้ส่งศาสดาท่านหนึ่งมา ชื่อของท่านคือฮูด ซึ่งท่านก็มาจากชนเผ่าอาร์ตนี่แหละครับ มาเพื่อเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางพวกเขากลับสู่หนทางที่ถูกต้อง สิ่งที่ศาสดาฮูดนำมาก็คือการกลับไปสู่แก่นแท้ที่เรียกว่าเตาฮีดหรือก็คือการศรัทธาในพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น ซึ่งมันตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลยนะครับ กับสิ่งที่ชาวอาร์ตยึดถือปฏิบัติกันอยู่ ซึ่งก็คือชิริก นี่คือความขัดแย้งทางความคิดที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย สารของศาสดาฮูดจริง ๆ แล้วมันเรียบง่ายและตรงไปตรงมามากๆอะครับ หลักๆก็คือ หนึ่ง. กลับไปหาพระเจ้าองค์เดียว สอง. ขออภัยโทษต่อสิ่งที่ทำผิดพลาดไป และ สาม. ท่านก็ได้เตือนถึงผลลัพธ์ที่รุนแรงที่จะตามมานะ หากยังดื้อรั้นกันอยู่ แล้วคิดว่าพวกเขาฟังไหมครับ ไม่เลยครับ แทนที่จะเปิดใจรับฟังเนี่ยกลายเป็นว่าพวกเขาตอบโต้ด้วยความหยิ่งยโส แล้วก็ทวีความเกลียดชังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟเลย การต่อต้านของพวกเขามันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ มันค่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นสเต็ปเลย เริ่มจากการปฏิเสธแบบไม่รับฟัง ไปสู่การเยาะเย้ย กล่าวหาว่าท่านเป็นคนโง่ เป็นคนโกหก หนักข้อขึ้นไปอีกก็คือบอกว่าเทพเจ้าของพวกเขานั่นแหละที่ทำให้ท่านสติไม่ดี และจุดที่พีคที่สุดของความหยิ่งผยองก็คือ ท้าทายกันตรงๆเลยว่า ไหนล่ะบทลงโทษที่ว่าน่ะ เอามาให้ดูหน่อยสิ แล้วในที่สุดครับสัญญาณเตือนแรกก็มาถึง มันเป็นเหมือนโอกาสสุดท้ายที่มอบให้เพื่อที่จะได้สำนึกผิดกัน สัญญาณที่ว่าเนี่ยมาในรูปแบบของภัยแล้งครับ แต่ไม่ใช่ภัยแล้งธรรมดานะครับ มันรุนแรงแล้วก็ยาวนานมากๆ กินเวลาเป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียว เปลี่ยนดินแดนที่เคยอุดมสมบูรณ์ให้แห้งผากแตกระแหงไปหมด แน่นอนว่าพอแล้งนานขนาดนั้นชีวิตก็ลำบากสิครับ พืชผลก็เสียหาย ผู้คนก็เดือดร้อน ศาสดาฮูดก็พยายามอธิบายนะครับว่า เห็นไหมนี่คือสัญญาณเตือนนะ แล้วท่านก็ยื่นข้อเสนอว่าถ้าหากยอมกลับมาศรัทธาพระเจ้า จะประทานฝนและความแข็งแกร่งกลับคืนมาให้เหมือนเดิม แต่ก็น่าเสียดายครับ พวกเขาเลือกที่จะไม่สนใจ และเมื่อโอกาสสุดท้ายถูกเมินเฉย เรื่องราวก็ดำเนินมาถึงจุดแตกหักที่แท้จริง ความหวังลมๆแล้งๆของพวกเขากำลังจะถูกแทนที่ด้วยการลงโทษ ที่พวกเขาเคยท้าทายเอาไว้ด้วยตัวเอง อยู่มาวันหนึ่งครับ พวกเขาก็เห็นเมฆดำก้อนใหญ่ลอยมาแต่ไกล โอ้โห ดีใจกันใหญ่เลยครับ เฉลิมฉลองกันยกใหญ่ คิดว่าในที่สุดฝนที่รอคอยก็จะตกแล้ว โดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่กำลังมานั้น มันไม่ใช่ฝน แต่ขณะที่ทุกคนกำลังลื่นเริงกันอยู่นั้น ศาสดาฮูดก็ได้พูดประโยคหนึ่งที่เปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมดไปเลย ท่านบอกว่า ไม่ใช่เลย นั่นไม่ใช่ฝน แต่มันคือสิ่งที่พวกท่านท้าทายเอาไว้ต่างหาก มันคือลมพายุที่นำมาซึ่งการลงโทษอันเจ็บปวด แล้วการลงโทษที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่พายุธรรมดาที่มาแล้วก็ไปนะครับ แต่มันโหมกระหน่ำอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดพักเลย นานถึง เจ็ด คืน แปด วันเต็มๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ลมที่ทั้งหนาวทั้งรุนแรงแบบสุดๆ มันพัดทำลายทุกอย่างจนราบเป็นหน้ากลอง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนสิ่งก่อสร้างที่เคยยิ่งใหญ่ หรือแม้แต่ชีวิตของผู้ปฏิเสธศรัทธาทุกคน พอพายุสงบลง อารยธรรมที่เคยยิ่งใหญ่ของชาวอาร์ตก็เหลือเพียงแค่ซากปรักหักพังเท่านั้น แต่เรื่องมันไม่ได้จบลงแค่ตรงความพินาศนะครับ เพราะมันมีอีกด้านหนึ่งของเรื่องราวด้วย นั่นก็คือชะตากรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างคนที่หยิ่งผยองกับคนที่มีศรัทธา สำหรับศาสดาฮูดและผู้ติดตามกลุ่มเล็กๆของท่านครับ พวกเขารอดครับ เพราะเขาเชื่อฟังและอพยพออกจากพื้นที่ไปก่อนที่พายุแห่งการทำลายล้างจะมาถึง ก็คือความศรัทธาและความเชื่อฟังนี่เอง ที่นำพาพวกเขาไปสู่ความปลอดภัย และรางวัลของพวกเขาก็คือการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ พวกเขาอพยพไปยังดินแดนที่เรียกว่าฮัตราเมาซึ่งเป็นที่ที่สงบสุขและอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่นั่นอย่างสันติ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเหมือนกับเรื่องเรือสองลำเลยครับ พวกชาวอาร์ตเนี่ยเปรียบเหมือนเรือลำใหญ่ยักษ์ที่แข็งแรงมากจนคนบนเรือเชื่อว่าไม่มีวันจม แต่กลับไม่ยอมดูแผนที่ ซึ่งก็คือสัจธรรมนั่นเอง สุดท้ายก็เลยต้องอับปางกลางพายุ ส่วนผู้ศรัทธาอาจจะอยู่บนเรือที่ลำเล็กกว่า แต่เพราะพวกเขาเชื่อฟังคนนำทาง สุดท้ายก็เลยไปถึงฝั่งที่ปลอดภัยได้สำเร็จ และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันครับ ว่าจริง ๆ แล้วรากฐานของความแข็งแกร่งที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ ระหว่างอำนาจเงินทองที่มองเห็นได้ด้วยตา หรือเป็นหลักการและความเชื่อที่มั่นคงอยู่ข้างใน เป็นคำถามที่ผมว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ก็ยังคงสำคัญอยู่เสมอครับ